สวัสดีเหล่าศิษย์พี่น้องทุกท่าน ขอบคุณที่กลับมาที่ช่องของข้าก่อนที่จะเข้าสู่ตอนของเรื่องในวันนี้ ขอรับ1ไลค์1ติดตามช่องและ1แชร์จากทุกท่านนะ มาเริ่มสำรวจตอนของเรื่องในวันนี้กันเถอะ ที่โรงตีเหล็กซึ่งเต็มไปด้วยศพที่กระจัดกระจาย ควันสีขาวหนาทึบปกคลุมทั่วพื้นที่ ทีมทำความสะอาดมาถึงช้าไปตือตืออุทานด้วยความตกใจว่าทำไมถึงมีนักฆ่าปรากฏตัวมากมายขนาดนี้ ตือตือหันไปมองเพื่อนร่วมทีมแล้วออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด เจ้านำกลุ่มคนไปค้นหาผู้รอดชีวิต ส่วนเจ้านำอีกกลุ่มไปจัดตั้งการป้องกันเพื่อสกัดกั้นนักฆ่าที่เหลืออยู่ ในขณะเดียวกันจางผิงก็รีบวิ่งไปค้นหาผู้ที่บาดเจ็บ จางผิงเรียกลุงเต้าหลิวหวังเจียหมินพี่สาวด้วยความเป็นห่วงและตื่นตระหนก ด้านน้องข้าหันหลังให้กำแพงอิฐตามร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดอาบ ริมฝีปากเรียกชื่อจางเบาๆ ทันใดนั้นจางผิงพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง ปากก็ร้องเรียกเสียงดังว่าพี่หญิง ใช้แรงที่เหลืออยู่ พี่สาวข้าที่บาดเจ็บสาหัสบ่นพึมพำว่า ตาเบลอจากความเจ็บปวด รีบช่วยชีวิตลุงหลิวและหวังเจียหมิน พวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บดวงตาของเธอแสดงความกังวลอย่างชัดเจน ตือตือรีบพูดว่าข้าจะไปดูทางนั้นเองเจ้าคอยดูแลนางที่นี่ จางปิงปิงพันแผลเลือดอาบที่แขนที่หักของพี่สาวข้าอย่างเงียบๆ จางปิงนั่งอยู่บนพื้นขมวดคิ้วและมองแผลที่มือข้าน้องสาวด้วยความเศร้าโศกคำพูดสะอึกสะอื้นไม่สามารถปกปิดความกังวลในใจ แม้ว่าจะเจ็บปวดแต่พี่สาวซาดก็ยังพยายามยิ้มสองปากขยับในความมุ่งมั่นไม่เป็นไรอย่างน้อยเรายังมีชีวิตอยู่ เสียงฝีเท้าดังพุ่งบนพื้นกระเบื้อง เสียงดังสะท้อนในอากาศที่เงียบสงบ ทู่ทู่ก้าวไปข้างหน้าสั่งการให้พาเหล่าผู้บาดเจ็บกลับไปเพื่อรักษา ทหารทุกคนปฏิบัติตามทันทีช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บออกจากสถานที่ จางปิงเดินเข้ามาอย่างกังวลกล่าวว่าหวังเคียดเมินเธอทู่ทู่ปลอบใจว่าอย่าเป็นห่วงพวกเขาเพียงแค่สับสนจากการบาดเจ็บไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง พี่ซาดมองจางปิงและพูดว่าถ้าทั้งสองคนไม่เป็นไรฉันก็สบายใจแล้วแต่เธอต้องระมัดระวังมากกว่านี้ สุดยอดสังหารเหล่านี้ตั้งใจจะทำร้ายเธอ จางปิงเธอมีเรื่องบาดหมางกับใครสำคัญในช่วงนี้หรือเปล่า จางปิงตอบอย่างนุ่มนวลไม่เป็นไรพี่สาวอย่ากังวลเรื่องฉันพี่ควรดูแลรักษาตัวให้ดีเสียก่อน ทู่ทู่ยืนอยู่ที่นั่นด้วยความกังวลพูดว่าเมืองนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ทีมทำความสะอาดจะพาพวกเขาไปยังบ้านปลอดภัยนอกเมืองเพื่อรักษา จางปิงตอบอย่างเศร้าโชคร้ายทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน จางปิงพูดด้วยความโกรธที่ลุกโชติช่วงในใจ วงตระกูลอูถูชูเจียในเมืองนี้ผู้ที่ต้องการเอาชีวิตฉัน ส่วนใหญ่คือพวกเขาทู่ๆตอบอย่างใจเย็นฉันจะจัดคนไปตรวจสอบทันที จางปิงคิดในใจพลังงานที่สั่นสะเทือนเมื่อครู่มาจากที่นี่ ก่อนหน้านี้สมาชิกของตระกูลหลายคนเสียชีวิตเมื่อไม่นานมานี้ หรือว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับสองคนนี้ เสียงนี้คือของหงเทียนอวินครั้งนี้ลมพัดชัดเจนมันอยู่ใกล้ที่นี่ ขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่วิกฤตอย่างยิ่งที่จะต้องไม่สิ้นเปลืองอาหาร และต้องไม่เพิกเฉยต่อภัยคุกคามใดๆ ในอากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันเสียงฉีกขาดดังขึ้นจางผิงตระหนักถึงอันตรายอย่างรวดเร็วและเริ่มปกป้องความคิด เขาตะโกนว่าเมื่อการโจมตีอย่างกระทันหันมาถึง ทั้งสองก็ล้มลงกับพื้น ในด้านหน้าของพวกเขาพื้นดินแตกและพื้นที่ฉีกขาดโดยกองกำลังที่น่ากลัว ในระยะไกลผู้หญิงผมบลอนด์และตาสีฟ้ามองไปข้างหน้าและยิ้มเล็กน้อย ตาของเจ้าชายเบิกกว้างและแปลกใจที่พบคู่ต่อสู้ของเขายังคงยืนอยู่เขารู้สึกถึงการโจมตีของเขาหรือไม่ จางปิงถามซีซีว่าพี่โอเคไหมซีซีตอบว่าผมไม่เป็นไรแต่การกระทำของเราครั้งนี้เป็นความลับแน่นอนทำไมเขาถึงมาทันที จางปิงคิดว่าผมคิดว่าเขาอาจจะเฝ้าดูทั้งเมืองแล้ว เจ้าชายทอดพระเนตรทั้งสองพระองค์ครุ่นคิด จางปิงเดินเข้ามาด้วยความมั่นใจไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย พี่สาวลั่วหยุดทำอะไรไร้ประโยชน์ จางปิงพูดกับตัวเองว่าใจเย็นใจเย็นมั่นใจจะเริ่มประเมิน น้ำก็ท่วมตัวเธอส่งเสียงร้องว่ามึงไปเดี๋ยวกูจับเธอไว้จางปิงจะยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อพยายามประเมิน ท้องฟ้าเหมือนจะระเบิดและมีก้อนน้ำแข็งแหลมคมนับพันก้อนกระจายเกลื่อนกลาด พายุหิมะพัดกระหน่ำเสียงเย็นชาไปทั่ว จางปิงพยายามประเมินแต่ก็ไม่เป็นผล ระยะฉิบหายไม่พอ เบื้องหน้าของจางผิงและตือตือคือหวังจือที่มีออร่าหนาวเย็นและเต็มไปด้วยความอาฆาต รอบตัวนางมีแสงสีแดงสดมากมายที่ปล่อยพลังแห่งการทำลายล้างออกมาอย่างเหลือเชื่อ เจ้ากล้าที่จะใช้ท่ามรณะกับข้าโดยไม่ลังเลเลยหรือ นางยิ้มเย็นชาและกล่าวว่าดูเหมือนว่าตัวตนของข้าจะถูกเปิดเผยแล้ว เจ้าชายเริ่มโจมตีและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวข้องกับคุณเธอพูดอย่างเย็นชาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ทันใดนั้นก็มีลมแรงพัดผ่านระยะไกลและหลุมดำขนาดใหญ่ก็เปิดออกและพาทุกอย่างรอบตัวไป ตือตือกระโดดขึ้นและฟาดมืออย่างแรง สร้างเกราะน้ำแข็งหนาขึ้นมาแต่พลังอันมหาศาลของกระแสลมทำให้นางต้องถอยหลังกลับไป คิดในใจว่าการโจมตีครั้งเดียวทำลายการป้องกันทั้งหมดของฉันจริงๆ เจ้าชายยิ้มอย่างลึกลับและดวงตาของเธอแสบร้อน เธอพึมพำกับตัวเองแม้ว่าตัวตนของฉันจะถูกเปิดเผยก็ไม่เป็นไร คุณจะไม่มีวันทำลายเวทมนต์ของฉัน คุณสามารถพึ่งพาการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเพื่อตัดสินการโจมตีของฉัน ทันใดนั้นเจ้าชายก็กระโดดขึ้นและพลังงานมืดก็ระเบิดออกมารอบๆเธอตะโกนว่าฉันอยากเห็นสิ่งที่คุณทำได้ในครั้งนี้ ความคิดบนพื้นดินทันทีรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศและพลังงานมืดรอบตัวเธอทำให้พื้นที่หดหู่ ความคิดทันทีปล่อยลมหนาวรอบตัวความคิดเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีที่คมชัดเหนือศีรษะ จากที่ไกลๆเจียงปิงตะโกนเสียงดังสู้สู้ระวังด้านซ้ายบนสู้สู้คิดในใจโชคดีที่มีเจียงปิงอยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นฉันก็คงไม่มีทางต่อสู้ เจียงปิงตะโกนเสียงดัง3 7 9 โมงทิศทางนั้นสู้สู้ยืนยันตำแหน่งการโจมตีที่กำลังมุ่งมาและหลบหลีกอย่างเด็ดขาด สู้สู้ตอบสนองอย่างรวดเร็วเจียงปิงออกคำสั่งอย่างแม่นยำ4 8 10 โมงทิศทาง1 2 11 โมงทิศทาง5 12 โมงสู้สู้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วหลบหลีกการโจมตีจากทุกทิศทาง ขณะเดียวกันเจ้าชายเริ่มมีข้อสงสัยเจียงปิงทำไมถึงรู้ได้หรือว่า เธอเริ่มโจมตีเจียงปิงเจียงปิงรู้สึกถึงอันตรายทันทีตะโกนว่าใช้พลังทั้งหมดในการหลบหนี เจ้าชายที่อยู่ด้านนี้กำลังสังเกตเจียงปิงและคิดว่าจริงๆทุกครั้งที่โจมตีเขาสามารถระบุได้อย่างแม่นยำดูเหมือนเจียงปิงจะสามารถมองเห็นภาพลวงตาของฉันได้แต่เดิมฉันควรจะฆ่าเขาให้ตายไปเลย เจ้าชายยังคงโจมตีด้วยพลังมหาศาลฉันอยากดูว่าครั้งนี้นายจะต้านทานได้ยังไงเจียงปิงคิดในใจไม่ดีแล้วฉันไม่สามารถหลบหลีกและให้ข้อมูลกับสู้สู้ได้พร้อมกัน ในความตื่นตระหนกเจียงปิงยังต้องหลบหลีกซ้าย3รอบขวา3รอบเจียงปิงเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วพยายามหลบหลีกการโจมตีที่กำลังเข้ามาใกล้ ท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดเจียงปิงยิ้มอย่างมั่นใจยกขึ้นแล้วหมอกหนาสูงสุดดูเหมือนว่าหลักห่อจื้อกำลังโกรธเล็กน้อยล่าสุดนี้เธอเสียใจเรื่องความรักหรือเปล่าสู้สู้ที่อยู่ข้างนี้ตะโกนอย่างประหลาดใจเจียงปิง หวังจื่อยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และลึกลับนางยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าน่าสนใจจริงๆ ภายใต้คลื่นพลังงานสีแดงสดหวังจื่อหัวเราะเสียงดังผมยาวของนางปลิวไสวในพายุหมุนจางผิงเจ้าซ่อนตัวได้ลึกมาก แต่ไม่ว่าจะทดลองกี่ครั้งเจ้าก็ไม่สามารถหลอกข้าได้ หวังจื่อพุ่งเข้าใส่เป้าหมายอย่างพายุแห่งความตายแต่ครั้งนี้เจ้าจะไม่หนีรอดจากมือข้าไปได้ ความแข็งแกร่งของเธอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผลิตมีดคมหลายพันเล่มซึ่งคุณสามารถทนได้3ครั้งแต่คุณจะต้านทาน 3,000 ครั้งได้อย่างไร จางปิงและซีซีพยายามป้องกันแต่ศัตรูมีพลังโจมตีสูงเกินไปซีซีต้องบอกว่าพลังโจมตีของเธอแข็งแกร่งเกินไป พลังป้องกันของตือตือเริ่มอ่อนลงทีละน้อยถูกทำลายโดยพายุแดงที่รุนแรงตือตือคิดในใจข้าได้ปลดปล่อยพลังป้องกันทั้งหมดแล้วแต่ยังไม่สามารถต้านทานได้ แววตาของจางปิงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความห่วงใยสงสัยว่าครั้งนี้จะหยุดหรือไม่เป็นจังหวะที่แสงสีทองโผล่ออกมาด้านหลังจางปิงผู้บังคับกองร้อยของอาจารย์และลูกศิษย์แยกย้ายกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแต่มุ่งมั่นที่จะให้กำลังใจจางปิงซึ่งยึดมั่นในจิตวิญญาณข้าให้โอกาสท่านเพียงครั้งเดียว